ก็จริงๆมันเป็นโปรเจกต์ที่อยู่ในแผนระยะกลางเราครับว่าเราอยากมีโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นอีกห้าแห่งที่เนี่ยก็เป็นแห่งแรกที่เปิดปีหกเจ็ดครับก็จะยาวไปจนถึงปีเจ็ดสอง เราก็จะมีโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นอีกห้าแห่งเป็นยี่สิบแห่ง จริงที่เนี่ยครับเป็นโรงพยาบาลเฉพาะคือต้องเรียกว่าเป็นคลินิก รังสีรักษาครับก็คือรักษาเฉพาะผู้ป่วยโรคมะเร็งเท่านั้น ก็จะบอกอย่างนี้ครับว่าจริงๆอ่ะเรามีคนไข้มะเร็งในเครือค่อนข้างเยอะตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดพัน คนจากผู้ประกันตนประมาณล้านคนนะครับก็ปกติเราต้องส่งไปฉายแสงที่โรงพยาบาลรัฐภาครัฐโรงเรียนแพทย์บ้างอะไรแบบนี้ทีเนี้ยพอจำนวนคนไข้มีเยอะจำนวนหนึ่งเราก็คิดว่าเพื่อการ service ที่ดีขึ้นนะครับเราควรเปิดโรงพยาบาลมะเร็ง ก็เลยเกิดเป็นคลินิกรังสีรักษาที่นี่ขึ้นครับ ใช่ครับคือจริงๆประเทศไทยเนี่ยเนื่องจากเราเป็น medical hub อยู่แล้วต่างชาติมารักษาที่เราเยอะนะครับโดยเฉพาะประเทศข้างเคียงเนาะแล้วโรคมะเร็งก็เป็นโรคหนึ่ง ที่เป็นโรคที่คนเป็นเยอะมากและเป็นโรคที่ทำให้คนเสียชีวิตมากที่สุด ตอนนี้เนาะ นี้ผมคิดว่าตัวเนี้ยมันตอบโจทย์ทั้งคนไข้ของเราเองและคนไข้ต่างชาติที่จะเดินทางเข้ามาเลย ก็จริงๆศูนย์รังสีรักษาเกษมราษฎร์อารีนะครับก็เป็นศูนย์แรกในจังหวัดนนทบุรีจริงๆที่มี การรักษามะเร็งครบวงจรต้องบอกอย่างนี้ตั้งแต่วินิจฉัยจนรักษานะครับแล้วก็เครื่องมือที่ลงเนี่ย น่าจะเป็นเครื่องรุ่นใหม่สุดที่มีในตลาดตอนนี้แล้วครับ ก็ก็ฝากเกษมราษฎร์อารีนะครับ ว่าเป็นที่พึ่งของผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งนะครับแล้วหลังจากนี้เราจะรับสิทธิ์พื้นฐานทุกสิทธิ์นะครับ ก็ถ้าใครอยู่แถวนี้แล้วมีสิทธิ์พื้นฐานแล้วกำลังประสบปัญหากับโรคที่เป็นโรคมะเร็ง ก็สามารถมาปรึกษาที่นี่ได้นะครับ